สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับใน แนวทางหวยฮานอยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตติดหวยนะครับช่องชีวิตติดหวยนะครับก็สร้างมานะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับคอหวยนะครับ จะมีหวยฮานอยหวยลาวหวยไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันในคลิปหวยฮานอยนะครับฮานอยประจำวันนี้นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราได้ตัวไหนนะครับไปดูย้อนหลังกันก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวรอรับชมไปพร้อมกันนะครับเรามาดูย้อนหลังไปพร้อมกันก่อนนะครับ ก็ผลเมื่อวานนะครับผลเมื่อวานออก หนึ่งแปดสองครับข้างล่างสี่หนึ่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับได้หนึ่งและสองนะครับก็เข้าไปที่ เมื่อวานผมฟันไปที่เลขหนึ่งนะครับก็จะเข้าไปที่หนึ่งบนและหนึ่งล่างเลยนะครับสำหรับสองก็จะมาข้างบนนะครับ แต่ว่าตัววินนะครับที่จับคู่ให้ก็จะเข้าแปดสองนะครับเมื่อวานได้ทุกทุกแนวนะครับทุกทางที่เล่นนะครับรูดวิ่งได้หมดนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับพวกเอคนที่เล่นนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับก็มาติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับก็ มาดูวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะได้แนวทางตัวไหนนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามหวยลาวอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะลงให้รับชมเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาเจอกันนะครับในคลิปหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยฮานอยนะครับประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเดือนสองหกห้านะครับเมื่อวานนะครับเด้งทุกทุกทางเลยนะครับก็ มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ใช่ว่าจะแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องเผื่อใจกันไว้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นห้าตัวเฮ้ยไม่ใช่นะครับก็จะได้ตัวจับคู่ห้าตัวนะครับเอาไปจับคู่นะครับห้าตัวเป็นตัววินนะครับเรียกว่าตัววินแล้วกัน ก็ตัววินห้าตัวนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ตัว เด่นสองตัวนะครับตัวเด่นสองตัวนะครับจะได้ตัวไหนนะครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับก็ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากพี่ๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับนะครับจะได้นะครับจะได้เลขห้าตัวนะครับได้สอง สาม สี่ครับ ห้า แล้วก็หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเป็นตัวเอาไปจับคู่เล่นนะครับสำหรับตัวเด่นสำหรับหวยฮานอยนะครับฮานอยวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ มารับชมนะครับ ก็ย้ำนะครับย้ำเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกคลิปทำที่ทำขึ้นมานะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแค่ให้มาเอาเทียบ เทียบดูนะครับกับที่ฝันหรือที่ได้มานะครับก็ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เดินดีอยู่นะครับสำหรับสูตรหวยฮานอยนะครับ ฮานอยย้อนหลังนะครับก็เข้าดีนะครับก็วันนี้ วันที่ยี่สิบนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเข้าหนึ่งบนและหนึ่งล่างเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็วันนี้ขอให้เฮงๆเหมือนเดิมนะครับตัวเด่นของเรานะครับวันนี้นะครับเด่นนะครับได้ตัวเด่น เด่นแปดครับแล้วก็เด่น เก้านะครับเด่นแปดและเด่นเก้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูย้อนหลังนะครับว่า วันนี้มีสิทธิ์ที่ตัวไหนจะมานะครับ ก็วันนี้นะครับ แปดก็มาบ่อยนะครับเห็นจากย้อนหลังนะแปดก็มาบ่อยนะครับจากที่ชอบชอบเลยแล้วกันนะครับ จากที่ชอบนะครับ ฟันไปที่นะครับก็ไม่ต้องเชื่อฟันก็ได้นะเพราะว่าผมก็จะเอาไปเสี่ยงเล่นเองนะครับก็ใครจะเล่นตามนะครับก็เล่นได้นะผมนะครับก็ฟันไปที่เลขเก้านะครับเด่นแปดและเด่นเก้านะครับสำหรับวันนี้ก็ผมฟันไปที่เลขเก้านะครับชอบเลขเก้านะครับแล้วก็จะจับคู่นะครับจับคู่ก็เหมือนเดิมนะครับใครจับเป็นแล้วนะครับก็ ดูไปพร้อมกันนะครับสำหรับคนที่ยังจับไม่เป็นนะครับ ก็จะได้แปดสองนะครับ แปดสามครับ แปดสี่ แปดห้าครับแล้วก็ แปดหกนะครับ ก็เห็นเลขว่ามันเยอะนะครับก็ไม่ต้องเล่นทุกเลขนะครับก็เอาที่ชอบที่สุดนะครับหรือได้ตรงกับใครนะครับที่ ไปขอมาหรือยังไงก็เอาไปเสี่ยงเอาไปเล่นนะครับเลขฝันหรืออะไรก็ตามสะดวกนะครับ เก้าสามครับเก้าสี่ เก้าห้าครับแล้วก็ เก้าหกนะครับ ก็สำหรับคลิปหวยฮานอยนะครับคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกห้านะครับสำหรับช่องผมนะครับก็จะได้เด่นนะครับเด่น แปดและเก้านะครับผมชอบเลขเก้านะครับก็จะเอาเป็นเลขที่ผมชอบนะครับเลขเก้านะครับใครชอบตัวไหนนะครับใครชอบแปดนะครับก็เอาไปจัดแปดได้นะครับสำหรับ เมื่อวานนะเมื่อวานก็หนึ่งออกหนึ่งแปดสองนะครับคลิปที่ลงไปนะครับเอตัวข้างบนเนี่ยนะครับก็แตกสามตัวนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ก็ วันนี้นะครับวันนี้ใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็มาเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ อันนี้เราจะได้เล่นด้วยกันเลยนะครับก็เอาเลขที่ผมให้ไปเล่นก็ได้นะครับมีโบนัสเยอะแยะเลยนะครับก็ฝากไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหวยลาวด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ